Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำ random มาเพื่อนๆเล่นกันนะคะ ในหัวข้อ ตอนนี้เวลานี้เขาคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อยากบอกอะไรกับคุณบ้างไหมในช่วงเวลานี้เลยที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ลองมาอัปเดตกันดูนะ ก็ขอดูสถานะคุณกับเขาก่อนนะคะ สถานะคุณและเขาตอนนี้เป็นยังไงกันอยู่บ้างคะ พลังงานส่วนใหญ่นะคะที่เข้ามาดูนะ The Lovers นะคะ สองถ้วย เด็กถือถ้วยนะ สิบดาบ เก้าไม้เท้า เปิดไพ่มาดีมากเลยนะ เริ่มต้น ทำไมเปิดใบต่อๆไปแล้วกลายเป็นสิบดาบซะงั้นนะคะ The Emperor นะคะ อันนี้ห้าไม้เท้านะ Knight ถือไม้เท้า The Empress สองไม้เท้า อ๋อ ลืมไปจะคว้า จะหยิบอีกนะคะ สองเหรียญค่ะ พลังงานส่วนใหญ่นะคะ คุณทั้งคู่ก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความเติมเต็มซึ่งกันและกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ บางคู่ก็เป็นคู่รักกันอยู่ในตอนนี้ บางคู่ก็กำลังเพิ่งเริ่มจีบกัน เพิ่งเริ่มเฟลิร์ตกันนะคะ บางคู่ก็อาจจะเป็นครอบครัวเป็นสามีเป็นภรรยากันแล้วแหละ แต่อาจจะมีปัญหากันบาดหมางใจกันทะเลาะกันมีคำพูดอะไรที่ไม่ไม่ถูกอกถูกใจกันนะคะ มีความขัดแย้งกันอยู่นะคะ บางพลังงานก็ไกลกันด้วย เป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมได้ หรืออยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอเนาะ อะไรประมาณเนี้ย เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับถูกแทงข้างหลัง บางคู่บางคนนะคะ ความสัมพันธ์คุณอาจจะเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นรักทางเลือกนะคะ เขาอาจจะเพิ่งเข้ามาจีบคุณก็จริง แต่คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้ว มีภรรยาแล้ว มีสามีแล้ว มีลูกแล้ว มี มีคอมมิตเมนต์แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนบางคน เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นแฟนกับคุณ เป็นคนรักกับคุณ แต่มีเหตุอันต้องทำให้คุณต้องห่างไกลกัน เพราะปัญหาเรื่องคุณพ่อคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องลูกนะคะ หรือเรื่องญาติพี่น้อง เรื่องอะไรต่ออะไรบุคคลอื่นๆ อะไรประมาณเนี้ย ที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องมีปัญหาเจ็บปวดเสียใจซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆมามาหายหายในชีวิตคุณสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ แต่เพียงแค่ว่าจะเลิกกันก็เลิกไม่ได้นะคะ พอกลับมาดีกันได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีปัญหากันละ อะไรประมาณเนี้ย บางคนตัวใกล้อยู่ด้วยกันแต่ใจห่างมาก บางคนอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็เหมือนกับอยู่คนละบ้าน นะคะ มันมีความเจ็บปวด มันมีความเสียใจอยู่ตรงนั้นนะคะ ความรักมีไหม ความรักก็มี แต่มันเป็นความรักที่แบบ มันมีความทรมานใจข้างในลึกๆนะคะ พลังงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเลยนะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะ คือมีประเด็นความรักกันอยู่ แต่ส่วนน้อยคือเพิ่งเพิ่งเริ่มกำลังที่จะจีบกัน แต่ประเด็นก็คือ คุณกำลังกังวลว่าเขารักคุณจริงไหม หรือว่าคุณเข้าไปเป็นรักทางเลือกนะคะ หรือบางคนกำลังมีปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ ที่อาจจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยคือพลังงานนะคะที่เข้ามาดูประมาณนี้นะคะ แต่พลังงานอื่นถามว่าดูได้ไหมดูได้นะคะ ลองเข้าไปฟังเนื้อเรื่องดูก็ได้นะคะ ว่ามีพลังงานคุณบ้างไหม ทีนี้มาดูกันว่า เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้เลยที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ไนท์ถือดาบ สี่ดาบนะคะ สี่ถ้วย The Lovers นะคะ ติดมานะคะ Strength กับสองเหรียญนะคะ เจ็ดไม้เท้า คิงถือถ้วย ไนท์ถือถ้วยนะคะ สิบถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วย คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถามว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ถ้าในกรณีคุณมีประเด็นกันอยู่ตอนนี้ เขาอยากมาง้อคุณนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่คิงถือถ้วย เขาอยากจะพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาอยากที่จะพยายามมาทำอะไรที่แบบ ให้คุณกลับไปแบบให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งอะ เพราะตอนนี้ตัวคุณเองเป็นสี่ดาบ เหมือนคุณไม่ไว้ใจเขาแล้วอะ เหมือนคุณรู้สึกแบบคุณอยากบล็อก อยากปิดกั้น บางคนบล็อกกันแล้วด้วย คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคนคนนี้ทำอะไรกับคุณไว้เยอะนะคะ ไหนจะทำให้รู้สึกแบบไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ ไหนจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ไหนจะทำให้คุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรักทางเลือกก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะไม่ยอมจัดการแก้ไขอะไรเลย ปล่อยให้บุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในครอบครัวนะคะ บางคนคุณไปเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ คือรักคุณก็รักเขามาก แต่อีกใจหนึ่งคนคนนี้ก็ไม่ยอมทำอะไร ไม่ยอมจัดการแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างให้มันเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนขึ้นนะคะ คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือ ตอนนี้เวลานี้เลยนะ เขาเหมือนกับหมดกำลังใจ หมดแรงบันดาลใจ หมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะคะ วันที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน วันที่คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกัน เขารู้สึกว่า การที่เขาเคย ignore ใส่คุณ หรือการที่เขาเคยเพิกเฉยใส่คุณ ไม่แสดงความรักกับคุณน่ะ ในวันที่คุณพยายามหยิบยื่นให้เขา แล้วพอมาวันเนี้ย คุณทั้งคู่บางคู่บางคนอาจจะเริ่มปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึกกันแล้ว กลายเป็นว่า ตัวเขาอะรู้สึกมีความเบื่อ มีความกังวล มีความเครียด มีความรู้สึกว่า ใครจะมาชวนไปไหน ใครจะชวนทำอะไร ใครจะแบบอะไรยังไงมายุ่งวุ่นวายมามอบอะไรสิ่งดีๆให้ไม่อยากจะรับรู้เลย เพราะในหัวเขาเขารู้สึกว่า การที่เขามีคุณน่ะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกอบอุ่น เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกอุ่นใจ มีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับให้ความสุขกับเขาได้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขาจะทะเลาะกันบ้างนะคะ ไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหากันอะไรก็ตามแต่ แต่ท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้เหมือนเขารู้สึกว่า ต่อให้เขาจะห่างกับคุณไป ต่อให้จะไกลกันยังไงอะ แต่คุณเชื่อไหมว่าคุณยังคงเป็นเหมือนกับที่พักพิงทางใจทางกายที่พักพิงความรู้สึกเขาได้อย่างดี เหมือนยาชูกำลังของเขาอะค่ะ เหมือนคนที่คอยไปแบบ คอยปลอบประโลม คอยเยียวยาในวันที่เขาพยศกับคุณ แต่คุณก็เป็นคนที่พยายามใจเย็นกับเขาอะ คุณก็เป็นคนที่รักเขา รักเขาโดยที่ไม่มีข้อแม้ ถึงแม้ว่าเขาจะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง คุณก็ยังเป็นคนที่รักเขาตรงนี้แหละ ความดีของคุณน่ะกำลังไปทำให้เขารู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองเนาะ ที่เขาเคยเหมือนกับ เคยเพิกเฉยใส่คุณหรือไม่ได้ยินดียินร้ายกับความหวังดีที่คุณพยายามมอบให้เขานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนกับว่า ตัวคุณเองกลายเป็นคนที่รู้ รู้สึกว่าเริ่มมีกำแพงนะคะ ไพ่ vice versa กันได้นะ สลับกันได้นะคะ แต่พลังงานส่วนใหญ่เหมือนตัวคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณเริ่มเข็ดละ คุณเข็ดกับคนคนนี้ คุณเริ่มที่อยากจะมีกำแพงกับเขา คุณไม่ค่อยไว้ใจเขาแล้ว สี่ดาบเริ่มแบบเห็นไหม คุณดูหน้าตาสิ ไม่เหมือนกับ ไม่อยากที่จะเชื่อน้ำคำ ไม่อยากจะเชื่ออะไรกับความหวังลมๆแล้งๆที่คนคนนี้พยายามที่จะมา มาบอกกับคุณ มาทำให้คุณอะไรประมาณเนี้ย เหมือนให้ความหวังคุณไปวันๆ โดยที่ไม่ยอมทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังนะคะ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วแหละ แต่คนคนนี้อาจจะจำเป็นที่ต้องเดินทางไปในที่ไกลๆ เดินทางไปทำงานนะคะ หรือเดินทางไปแบบไปต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ไพ่ใบนี้ Chariot เมื่อกี้ก๊อฟไม่มั่นใจว่าก๊อฟอ่านไปว่าอะไร นายถือถ้วยหรืออะไร จริงๆแล้วเป็น Chariot นะคะ โทษทีเนาะ เขารู้สึกว่า ตอนนี้เขาอยากที่จะพยายาม ทำอะไรเพื่อคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขา คุณคือคนที่จักรวาลจัดสรร คุณคือคนที่เขาไม่สามารถที่จะละเลยหรือปล่อยปละละเลยละทิ้งความรู้สึกจากคุณไปได้อะค่ะ นะคะ ความรู้สึกของเขาอะมันมันมากกว่าคำว่ารัก มันเป็นความรักที่มันผูกพัน เป็นความรักที่มันมันแน่นแฟ้น มันผูกพันทางจิตวิญญาณนะคะ คุณกับเขาอะเห็นไหมคะ เขารู้สึกมั่นใจว่าคุณคือคนที่จักรวาลนำพามาให้ได้พบได้เจอ นำพามาให้ได้ได้เป็นคนรักกับเขาได้เป็นแฟนกับเขา เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาอยากที่จะเคลียร์กับคุณ เขาอยากให้คุณเปิดใจ เขาอยากให้คุณแบบให้อภัยให้โอกาสให้กับเอ่อให้เวลากับเขาอีกสักนิดนึงอะค่ะ เหมือนเขากำลังจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างนะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยถ้าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันอยู่ แล้วคุณรอคนคนนี้จัดการแก้ไขนะคะ คุณกำลังจะได้รับการแก้ไขในอนาคต แต่เพียงแค่ว่าอุปสรรคมันมีแน่นอน คุณต้องให้เวลากับเขานะคะ บางคนอยู่ไกลกันคนละฟากฟ้าเลยเนาะนะคะ ต่างถิ่นแดนไกล บางคนคนคนนี้ก็ยังคงแบบมีอุปสรรคในชีวิต มีปัญหาหลายด้านนะ เรื่องงานก็มีปัญหา หรืออาจจะแทบไม่มีเวลาทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยอะไรประมาณเนี้ย หรือบางกรณี ความสัมพันธ์คุณอาจจะแบบไปเจอความรักที่เป็นรักทางเลือก เป็นความรักที่เขามีตัวเลือกมีช้อยหรือติดคอมมิตเมนต์อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณรอการตัดสินใจจากเขานะคะ แต่คนคนนี้ต่อให้คุณอยู่ในสถานะใดก็ตาม คุณเชื่อไหมว่าตัวเขาเองอะ เขาก็ยังต้องการที่จะมาขอโทษคุณนะ มาขอโอกาสคุณนะคะ เด็กถือถ้วย อยากที่จะมาเริ่มนับหนึ่งกับคุณ อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่ทำอะไรดีๆกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของเขา เพราะคนคนนี้จริงๆแล้วเขายังรักคุณ แต่เพียงแค่บางครั้งเขาอาจจะมีความโลเล มีความไม่แน่นอน มีความลังเลสับสน แต่อนาคตเขามีเป้าหมายในชีวิตคืออยากเป็นครอบครัวกับคุณ หรืออยากกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขร่วมกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่ว่าเขาจะไปเจอใคร หรือไม่ว่าเขาจะไปอยู่กับใคร เขารู้สึกไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ อุ่นใจ อยู่ด้วยแล้วแบบ เหมือนคุณเป็นไปไปทำให้เขาแบบนอนหลับสนิทอะนะคะ หลับอย่างสบายใจหรืออยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ ต่อให้เขาเป็นคนที่ดูแบบร้ายกาจขนาดไหนกับคุณก็ตาม แต่คุณก็ยังคงเป็นคนที่เคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลาทั้งในยามทุกข์ยามสุข นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เนี่ยคือข้อดีของคุณ เหมือนเขามองเห็นความดีในตัวคุณ แล้วทำให้เขารู้สึกจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปถึงอนาคต ถึงการเป็นครอบครัว ถึงการเป็นการใช้ชีวิตร่วมกัน การมีบุตร การมีลูก การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนบางคนถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเขา ครอบครัวคุณนะคะ หรือว่าติดในเรื่องของปัญหาคาราคาซัง เรื่องลูกเรื่องเต้า ตรงเนี้ยนะคะ เขาต้องการให้คุณเข้าใจ เขาต้องการให้คุณให้โอกาสและให้เวลากับเขาในการจัดการ Knight of Swords นะคะ คือตอนนี้เวลาเนี้ยตัวเขาเองเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะ เจ็ดไม้เท้าคือความพยายาม แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นเขาจะทำอะไรเลย ทั้งๆที่ตัวเขาก็คิดว่าเขาทำ เขาพยายามทำอยู่ แล้วเขาจะพยายามทำให้มันสำเร็จนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขา เหมือนตัวเขาเองไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างไกลกัน คุณกับเขาจะมีประเด็นความรักกันอยู่ หรือไม่พอใจกัน ทะเลาะกัน เลิกกัน คนคนนี้อยากจะบอกว่าเขายังเชื่อว่าคุณคือพรหมลิขิตรักของเขา เขายังเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาก็จะได้กลับมากุมมือกัน หรือกลับมาแบบเป็นครอบครัวกัน หรือกลับมามีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะยังไงเขาจะพยายามนะคะ Chariot ขยาย Lover เพราะเขารักคุณนะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร Healing Family Issue เนี่ยบางคู่บางคนก็เป็นครอบครัวกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ติดหลายใบเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนะ สามสี่ใบเลยเมื่อกี้ Worth Waiting for นะคะ Heart to Heart Conversation และ Religion Factor เนี่ย บางคนอยู่ไกลกันด้วย บางคนมีความแตกต่างกันด้วย หรือบางคนติดปัญหาในเรื่องของศาสนา วัฒนธรรม ครอบครัว การเลี้ยงดู การปลูกฝังผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หรืออยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้ แต่จะบอกว่าคนคนนี้บางคนเขาอาจจะแบบ อาจจะมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะคะ ลูกเต้าคุณพ่อคุณแม่หรือคาราคาซังอยู่กับเรื่องครอบครัวเก่าๆ ดูเหมือนว่าเขาก็กำลังพยายามจะจัดการแก้ไขปัญหาที่เขาเจออยู่ในตอนนี้นะ นะคะ เขาจะพยายามสู้เพื่อคุณน่ะ คนคนนี้นะคะเหมือนกับว่า ประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ มากๆเลยนะคะ คือไม่ว่า อุปสรรคจะมากมายเพียงใด ไม่ว่าขวากหนาม จะแบบ เยอะแยะมากมายแค่ไหน ระยะทางจะห่างไกลกันเพียงใด ปัญหาอะไรจะถาโถมเข้ามา แต่ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา เขาจะพยายามสู้ทุกอย่างเพื่อความรักของเราสองคน นะคะ เนี่ยคือประโยคที่เขาอยากจะบอก Choose a new direction นะคะ ดึงไม่ออก Forgiveness นะคะ แล้วก็ in the near future นะคะ ไพ่ yes นะคะ คือตอนนี้เวลานี้นะ คนคนนี้เขากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่ นะคะ เขากำลังจะพยายามทำให้ทุกอย่างมัน มันเป็น มันเป็นจริงอย่างที่คุณกับเขา เคยตกลงกัน หรือเขาเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณ หรือใดๆก็ตามแต่ นะคะ เขาจะพยายามทำให้มันสำเร็จ แล้วคนคนนี้ถ้าคุณมีประเด็นกันอยู่ เขาจะมีการกลับมาขอโทษคุณ กลับมาขอโอกาส กลับมาให้ ให้คุณแบบให้อภัยให้โอกาสกับเขา หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณทำผิด นะคะ เขาก็พร้อมที่เขาจะให้อภัยกับคุณนะ คนคนนี้บางคู่บางคน คุณกับเขาอาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว หรือเป็นครอบครัวกันแล้ว เขาก็จะพยายามกลับมาดูแลคุณดูแลลูก ทำให้ดีที่สุด นะคะ ส่วนบางคนที่คุณไปเจอลักษณะของคนที่เขาติด คอมมิตเมนต์ หรือคาราคาซังเรื่องลูก เรื่องเต้า เรื่องครอบครัว เรื่อง ปัญหารักเก่าๆของเขา เขากำลังจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ คนคนนี้ จะกลับมาเปิดใจคุยกับคุณ นะคะ จะกลับมาหันหน้าคุยกัน heart to heart conversation นะคะ ไพ่แนะนำคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือคุณและเขานะคะ เวลาที่มีปัญหาต้องพยายามหันหน้าคุยกัน เปิดใจคุยกัน นะคะ เรียนรู้เข้าใจ ยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วก็จับมือไปด้วยกัน แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ความสัมพันธ์มันถึงจะยั่งยืนได้ ตอนนี้เวลาเนี้ย คุณทั้งคู่อาจจะต้อง พยายามที่จะ ประคับประคองกันนะคะ นะคะ เข้าใจ ความเข้าใจเป็นบ่อเกิดของความรักที่มันยั่งยืน นะคะ สำคัญมาก ไม่ว่าคุณจะไกลกันจะมีปัญหาเรื่องใดก็ตาม นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ confirm ว่า yes นะ ความแตกต่างของคุณไม่สามารถ กั้นขวางความรักของคุณได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคเรื่องใดก็ตาม นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูไพ่ ข้อความเขาอยากบอกอะไรคุณ อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ พูดจากันดีๆได้ไหม บางคนก็อาจจะแบบมีประเด็นกันทะเลาะกันบ่อย หรือว่าใช้คำพูดไม่ดีต่อกันถึงแม้เราจะจบ แต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ฉันต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ฉันจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณนะคะ ถ้าฉันเปลี่ยนไปคุณจะรับได้ไหม คุณสวยและมีเสน่ห์ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้ ฉันอยากดูแลคุณ วันแรกรู้สึกยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับความรักของเรา ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์มากๆนะเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่แบบประมาณเนี้ย ออกมาสองใบนะคะ สักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำนะคะ และเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ อ่ะ ก็รอดูกันไปละกันนะคะ เพราะว่าไพ่ก็บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอ worth waiting for ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ จะรอก็ได้ ไม่รอก็ได้ อะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับ free will ของคุณนะคะ แต่สิ่งสำคัญคุณรอ รออย่างมีเหตุผล รออย่างมีสติ รออย่างรักตัวเองนะคะ รอแบบอย่าคาดหวังเยอะทุกอย่าง ห้าสิบห้าสิบ นะคะ รักตัวเองก่อนอันดับแรก ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ โชคดีมีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ฝากติด กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะ สวัสดีค่ะ